เรื่องย่อร้อยเล่ห์มารยาทางช่อง3ชีวิตคู่ของสังคมยุคก่อนเทคโนโลยียังมีความยั้งคิด หวาดกลัวและละอายต่อการผิดศีลธรรม แต่ในยุคสมัยนี้ความรวดเร็วของใจที่มีความไวสูงตามเทคโนโลยีสำนึกผิดชอบชั่วดีกลับลดต่ำลง สาวมั่นสวยแถมเท่อย่างพิชชาเจ้าของบริษัทแม็กออแกไนเซอร์เธอได้แต่งงานกับภมรทายาทหมื่นล้านในเครือพิริยะ ภมรหนุ่มหล่อรวยแถมการศึกษาดีแต่เจ้าชู้เพราะด้วยเงินและฐานะ ถึงแม้ว่าภมรจะรักพิชาแต่ก็ไม่วายที่เขาจะมีสาวๆเข้ามาในชีวิต ภมรได้ยุ่งเกี่ยวกับปานแก้วนางแบบสาวที่ทะเยอทะยานต้องการที่จะเอาชนะและยังต้องการที่จะเป็นเมียเบอร์หนึ่งของภมรให้ได้ ปานแก้วพยายามที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ของเธอกับภมรให้พิชารู้ ในวันที่พิชาและเพื่อนๆร่วมงานที่สนิทสนมอย่าง พี่สุนี นิพา เบล และตติยา ที่กำลังเตรียมงานฉลองวันวาเลนไทน์และงานแต่งงานครบรอบ 5 ปี ซึ่งวันนั้นภมรได้บอกกับพิชาว่าจะมาร่วมงานช้าเพราะเขาติดงาน แต่ความจริงแล้วภมรกลับอยู่กินเลี้ยง กับปานแก้วนั่นเอง พิชารู้เรื่องรีบตามมาที่ร้านที่ทั้งคู่กำลังสวีทกัน พิชาปรี๊ดแตกในร้านและทะเลาะกับปานแก้วโดยที่ภมรไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลย เพราะเขาถือว่าเรื่องปกติของผู้ชาย แต่ครั้งนี้พิชาได้เกือบทำร้ายปานแก้ว แต่โชคดีที่รามินทนายความชื่อดังได้เข้ามาช่วยห้ามได้ทัน แต่รามินกลับได้รับบาดเจ็บแทน พิชาและเพื่อนๆต้องพารามินส่งโรงพยาบาล น้าสิรีรีบมาเยี่ยมทำให้เพื่อนๆรู้ว่าพิชาและรามินรู้จักกันมาก่อนแต่มีเรื่องผิดใจกันในอดีต พิชาโกรธภมรมากเพราะปานแก้วขยันก่อเรื่องประจานความสัมพันธ์ของเธอกับภมรออกสื่อ ในขณะที่รามินได้รับการว่าจ้างจากคุณรัญญาแม่ของภมรให้ช่วยเป็นทนายทำสัญญาแยกบริษัทแม็ก ออแกไนเซอร์และบริษัทพิริยะออกจากกันตามคำขอของพิชา แต่พิชาไม่อยากให้รามินเป็นทนายจัดการให้ แต่คุณรัญญาไม่ยอมเพราะเป็นคนที่มีอำนาจเด็ดขาดไม่ยอมใครอยู่แล้วแม้กระทั่งลูกและสามีอย่างคุณภูมิก็ต้องยอมอยู่ใต้คำสั่งทุกอย่าง ทำให้มินตราน้องสาวของภมรซึ่งรักและหวังดีกับพิชาต้องเกลี้ยกล่อมให้พิชายินยอมเพราะไม่มีทางเลี่ยง พิชชาเจอปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องงานของบริษัททำให้กลุ้มใจมาก โดยที่ไม่รู้ว่าที่แท้เป็นฝีมือของตติยา โดยตติยาเป็นลูกของแตงลูกพี่ลูกน้องของพรพันธ์ซึ่งเป็นแม่ของพิชชา เพราะตติยาเข้าใจว่าเธอเป็นลูกของชัยยศพ่อของพิชชาเหมือนกัน แต่พรพันธ์ไม่ยอม เพียงแค่รับมาเลี้ยงดูเป็นเด็กในบ้านคนหนึ่ง ทำให้ตติยากลายเป็นเด็กบ้านแตก มีปมแค้นในใจมาตลอด ซึ่งทำตัวเป็นน้องสาวที่อ่อนหวานของพิชา เป็นคนดีรักพี่สาว แต่ในขณะเดียวกันก็จ้องที่จะทำร้ายและยืนแทนที่พิชาในทุกทาง ตติยาทำให้พมรและพิชายิ่งเข้าใจผิดและแตกแยกกัน และยิ่งไปกว่านั้น ตติยายังปั่นให้พมรเลิกกับปานแก้ว และเธออาศัยความเจ้าชู้ของพมรเผลอพลั้งมีความสัมพันธ์กัน พมรรู้สึกผิดที่มีความสัมพันธ์กับคนที่เหมือนเป็นน้องสาวของพิชา แต่ก็ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไร พิชาเริ่มรู้ว่าพมรเลิกลากับปานแก้วและกำลังมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนใหม่ ทำให้เธอรู้สึกปวดใจมาก เธออยากจะหย่ากับพมรแต่พมรไม่ยอม ขณะเดียวกันพิชาก็มีผู้ชายเข้ามาในชีวิตอีก ทั้งนัท นักธุรกิจผู้มีอิทธิพล เป็นเจ้าของคลับบาร์ที่มีใจรักจริงกับพิชา แล้วยังมีพลึก นักธุรกิจหนุ่มที่ร่ำรวยอีกคนเป็นน้องชายต่างแม่ของรามิน ด้านรามินก็มีความรู้สึกดีๆที่ทำให้กับพิชามาโดยตลอด ทั้งความรักความหวังดีที่คอยเป็นที่ปรึกษา คอยช่วยเหลือในเรื่องทุกเรื่องทำให้พิชาเริ่มรู้สึกหวั่นไหวอีกครั้ง พิชาใช้เวลาเกือบทั้งหมดของชีวิต วิ่งตามหาความซื่อสัตย์จากสามีอย่างพมร ทั้งสองเรียกร้องเอาตัวเองเป็นใหญ่ แต่ไม่เรียนรู้ที่จะรักให้เป็น จนชีวิตคู่ล่มสลายจากเหตุชู้สาว ความทุกข์ที่เจ็บปวดจากความรักทำให้พิชากลัวและไม่คิดจะมีชีวิตคู่อีกเลย รามินผู้ชายที่รักโดยไม่หวังการครอบครอง เขามีชีวิตเพื่อรอยยิ้มของพิชาผู้หญิงคนเดียวที่ได้ยืนหนึ่งในหัวใจที่มั่นคงของรามิน ซึ่งพิชาเป็นคนแรกและคนสุดท้ายของชีวิต พิชาจึงตัดสินใจฟ้องหย่าโดยขอให้รามินเป็นทนายให้ ซึ่งในขณะที่รามินมาเป็นทนายให้พิชานั้นทำให้ทั้งคู่ผูกพันกันมากขึ้นและกลับมาเข้าใจกันอีกครั้ง ด้านรามินผู้ชายที่คอยยืนเคียงข้างยามที่เธอมีปัญหา จนพิชาเข้มแข็งขึ้น เป็นพิชาคนเดิม พิชากลับมาเปิดใจกับความรักที่หวาดกลัวชายหนุ่มที่ทำให้เธอ กล้ารักอีกครั้งคือรามิน แต่ความรักของพิชากับรามินก็ไม่ราบรื่นอย่างที่คิด ภมรกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาขอคืนดีกับพิชา และยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้พิชากลับมาครอบครองอีกครั้ง แต่พิชาไม่ยอมใจอ่อน ส่วนทางด้านตติยาก็ใช้เล่ห์เพทุบายทุกอย่างเพื่อทำร้ายพิชา แล้วในวันหนึ่งเมื่อความจริงปรากฏ ตติยายอมรับความจริงไม่ได้ที่เธอทำร้ายพิชาทุกอย่าง เธอจึงตัดสินใจหนีหายไปจากพิชาโดยไม่กลับมาอีกเลย ส่วนทางด้านนัทที่แอบหลงรักพิชาตั้งแต่แรกพบแต่นัทถูกพิชาปฏิเสธความรัก มินตราเป็นผู้หญิงอีกคนที่สนใจนัทเธอก็รู้ว่านัทชอบพิชาแต่มินตราก็รู้ว่าพิชาไม่ชอบนัท เมื่อนัทถูกพิชาปฏิเสธความรัก มินตราจึงคอยปลอบประโลมนัท และนัทก็เกิดความรักกับมินตราอีกครั้งหนึ่ง นัทจึงตัดสินใจขอมินตราเป็นแฟน ส่วนทางด้านภมรที่หลงไปกับจริตมารยา เลยต้องเจอวิบากกรรมเพราะ ส่วนทางด้านภมรที่หลงไปกับจริตมารยา ต้องเผชิญวิบากกรรม เขาต้องสูญเสียชีวิตครอบครัวที่ต้องพังเพราะสิ่งยั่วยุ จนหมดโอกาสที่จะแก้ไข ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเขาต้องเผชิญกับชีวิตที่ผกผัน ทางด้านปานแก้ว เธอต้องพบกับวิบากกรรม เพราะเธอใช้อารมณ์นำพาทำให้ชีวิตของเธอตกต่ำ พิชาเปิดใจให้รามินอีกครั้ง แต่ครั้งนี้รามินขอพิชาแต่งงาน ทั้งคู่แต่งงานกัน ซึ่งรามินคือผู้ชายที่รักพิชาตั้งแต่เด็ก ถึงแม้ว่ารามินจะถูกพิชาปฏิเสธความรักของเขาตั้งแต่แรก แต่ตอนนี้รามินก็ได้ครอบครองเป็นเจ้าของพิชา ด้วยความรักความจริงใจทั้งหมดที่เขามอบให้เธอ ติดตามชมละครร้อยเล่ห์มารยาทางช่อง 3 กด 33 ได้ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 20.20 น.ร้อยเล่ห์มารยานำแสดงโดย โป๊ปธนวัฒน์แสดงเป็นรามิน เบลล่ารานีแคมเปญแสดงเป็นพิชชา หลุยส์สกอตแสดงเป็นภมร นิชาโชคประจักษ์แสดงเป็นตติยา ทักกฤษ ร้อยเล่ห์มารยานำแสดงโดยโป๊ปธนวัฒน์เบลล่ารานี หลุยส์สกอต นิชาโชคประจักษ์ ธกฤษตะวันพงศ์ นลินทิพย์สกุลผ่องอำไพ และนักแสดงสมทบอีกมากมายค่ะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาได้ทางช่อง 3 กด 33 ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 20.20 น.เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาเยอะๆนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ